ทุกคนครับวันนี้พี่หมีโซลาร์เซลล์นะครับก็อยู่กับพี่เสรีสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมตอนนี้นะครับเราอยู่ที่โรงพิมพ์รุ่งเรือนวิริยะพัฒนา วันนี้จะพามาดูงานติดตั้งแอร์โซลาร์เซลล์หรือว่าแอร์พลังงานแสงอาทิตย์ขนาด 30,000 BTU ใช้แผงโซลาร์เซลล์ 8 แผงครับไปครับเดี๋ยวไปรับชมกันนะครับว่าแอร์โซลาร์เซลล์ที่ทีมงานของพี่เสรีติดตั้งนะครับใช้ในออฟฟิศเนี่ยประหยัดไฟขนาดไหนนะครับแล้วก็สำนักงานต่างๆเนี่ยนะครับน้องๆก็ได้ใช้แอร์ด้วยแอร์เย็นฉ่ำเลย
ครับ ครับ
นะครับไปเดี๋ยวไปดูกันครับ
ครับ
ทุกคนครับตอนนี้นะครับพี่หมีโซลาร์เซลล์นะครับกับพี่เสรีเนี่ยจะพามาดูว่าแอร์ 30,000 BTU ที่ใช้ในออฟฟิศสำนักงานของพี่เสรีเนี่ยนะครับปกตินะแอร์ 30,000 BTU นะครับพี่เสรีกินไฟอยู่ประมาณ
ครับ
10% ของ BTU
ครับ
30,000 คูณด้วย 10% ก็คือกินไฟประมาณ 3,000 นะครับทีนี้วันนั้นผมมาวัดนะพี่มันจะกินประมาณ
3,000 วัตต์
3,000 ถึง 3,200 วัตต์
ครับ
นะครับทีนี้มาดูใกล้ๆครับพี่เสรีตอนนี้เหลือเท่าไหร่
ครับ187และ88วัตต์
ประหยัดไหมพี่
ประหยัดครับ
ประหยัดเลยนะแอร์ตัวนี้เป็นแอร์ตัวใหญ่นะ 30,000 BTU เนี่ยเห็นไหมจากเดิมกินไฟ 3,000 ถึง 3,200 วัตต์แต่วันนี้ท่านนะครับจะเห็นได้ตัวเลขชัดเจนเลยว่าเหลือแค่180 กว่าวัตต์
88
นะครับเห็นไหมค่าไฟลดลงแบบเป็น 10 เท่าเลย
ครับ
นะครับจาก 3,000 มาเนี่ยมาเหลือแค่180 กว่าวัตต์เอง
ครับ
นะครับแล้วดูนะเนี่ยก็คือแอร์ที่ใช้ในสำนักงานหมดเลย
ครับ
นะครับอ่ะแอร์นะครับ 30,000 BTU เดี๋ยวพาไปดูนะครับพี่เสรีอันนี้ก็คือเป็นทีมงานติดตั้งของพี่เสรีเองเลย
ครับ ครับพวกเราเองครับ
นะครับทุกคนดูนะครับใครก็ตามนะครับอยู่ย่านรามอินทรานะครับมีนบุรีนะพี่เสรีเนาะ
ครับ
นะครับติดต่อได้เลยเดี๋ยวทีมงานพี่เสรีไปติดตั้งให้นะครับสำหรับแอร์โซลาร์เซลล์นี้ตัวนี้ นะครับอันนี้ก็คือแอร์โซลาร์เซลล์จาก amena นะครับผลิตในเมืองไทยนะครับแล้วก็ตู้ DC Link เมื่อกี้นี้ก็เป็นนวัตกรรมของอาจารย์วิศวกรไทยได้ใบรับรอง MIT Made in Thailand นะทุกคนเห็นไหมนะครับพี่เสรีเดี๋ยวเราถ่ายรูปคู่กับแอร์กันหน่อยนะ
ครับ
นี่นะครับทุกคนดูนะครับนี่คือแอร์พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ
ครับ
พี่เสรีครับถ้าเกิดว่าวันนี้ ทีมงานช่างพี่เสรีน่าจะดูแลได้ก็มีย่านรามอินทราผมว่ากรุงเทพดูแลได้หมดเลย
ได้
เนาะ
ได้ครับได้
กรุงเทพนะครับกรุงเทพเนี่ย ใครสนใจเป็นสำนักงานแบบนี้อยากลดค่าไฟหรือว่าเป็นบ้านก็ได้นะพี่เนาะ
ครับ ครับ
นะครับอยากลดค่าไฟอย่าลืมนะติดต่อเข้ามาหาทีมงานพี่หมีโซลาร์เซลล์นะครับเรามีนะครับทีมงานช่างพี่เสรีนะครับเดี๋ยวพี่หมีแนะนำให้
ครับ ครับ
นะครับก็เดี๋ยวคิดราคาค่าติดตั้งไม่แพง
ครับ
นะครับราคาออฟฟิศนะครับทั่วๆไปนะครับเพราะเรารู้อยู่แล้วทุกคนต้องการประหยัดเงินทั้งเรื่องของประหยัดค่าแอร์นะพี่นะ
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ประหยัดค่าติดตั้ง
ครับ
นะครับก็อย่าลืมนะครับติดต่อเข้ามาหาทีมงานพี่หมีโซลาร์เซลล์นะครับ
ต่างจังหวัดก็ไปได้
ต่างจังหวัดไปได้ด้วยนะ
นะ ยิ่งตามวัดตามอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ๋อที่วัด
วัดเนี่ย
ครับ
เพราะว่าช่างผมคุณวิชาเนี่ยเขานั่งกรรมฐาน
อ๋อ
นั่งกรรมฐานสวดมนต์ไหว้พระ
ครับ
แบบปฏิบัติเคร่งครัดมากเลย
ครับทั้งนั้นนะครับถ้าเกิดว่าวันนี้นะครับท่านนะครับเป็นวัด
นะฮะ ยินดีบริการ ครับ
นะครับเป็นสำนักสงฆ์
ผมได้เลยครับ
นะครับติดต่อเลยนะครับเพราะว่าโรงพิมพ์พี่เสรีเนี่ย
ครับ ทำหนังสือธรรมะ
ก็คือทำหนังสือธรรมะอยู่แล้ว
ครับ
นะครับทำหนังสือธรรมะอยู่แล้วนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่านะครับท่านเป็นวัดนะครับเป็นสำนักสงฆ์นะติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามีทีมงานนะครับจากโรงพิมพ์ของพี่เสรี
ครับ
นะครับเดี๋ยวไปติดตั้งนะครับแอร์ประหยัดพลังงานแอร์โซลาร์เซลล์ให้
ครับ
นะครับ ทุกคนครับตอนนี้นะครับพี่หมีจะพามาดูโปรเจกต์อีกโปรเจกต์หนึ่งของพี่เสรีเป็นโปรเจกต์อนุรักษ์พลังงานประหยัดพลังงานนะพี่นะก็คือตรงนี้เราทำอะไรอยู่ครับตรงนี้พี่
ครับ ซักผ้าอบผ้า
ครับ นะครับ
แล้วตัวนี้เราใช้พลังงานแสงอาทิตย์ลงมาแล้วเดี๋ยวเราจะติดแอร์
แอร์พลังงานแสงอาทิตย์ด้วย
พลังงานแสงอาทิตย์ของ amena
ครับผม
ของพี่หมี
ครับผม
30,000 BTU 2 เครื่อง
ครับผมครับผมก็สำหรับนะครับท่านที่หนึ่งเลยนะถ้าท่านเป็นวัด
ครับ
หรือว่าถ้าท่านเป็นบ้านนะครับรวมทั้งถ้าท่านเป็นออฟฟิศสำนักงานหรือว่านี่แหละเป็นร้านซักรีดนะครับหรือเป็นคาเฟ่ต่างๆอยากจะลดค่าไฟโดยเฉพาะแอร์กินไฟมากนะครับพี่เนาะ
ครับ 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 ครับ
นะครับติดต่อได้เลยนะทุกคนนะนี่ก็เป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งเดี๋ยวติดตั้งเสร็จแล้วพี่หมีกับพี่เสรีจะมาถ่ายคลิปให้ดูว่าโปรเจกต์นะครับเนี่ยครับ ซักรีดอบผ้าต่างๆอัตโนมัตินะครับพลังงานแสงอาทิตย์เป็นยังไงประหยัดไฟขนาดไหนเดี๋ยวเรารับชมคลิปหน้านะทุกคนนะ ทุกคนครับสำหรับคนที่นะครับสนใจนะครับอยากจะได้แอร์โซลาร์เซลล์ไปใช้ลดค่าไฟภายในบ้านภายในออฟฟิศภายในสำนักงานของท่านนะครับสามารถนะครับติดต่อ add ไลน์นะครับเข้ามาหาทีมงานพี่หมีโซลาร์เซลล์ได้นะครับตอนนี้ข่าวดีนะเรามีคูปองส่วนลดพิเศษแจกให้ฟรีเลยนะครับมูลค่า 1,000 บาทถึง 4,000 บาทนะครับรวมทั้งนะครับสะดวกสบายครับมีบริการจัดส่งให้ฟรีถึงบ้านทั่วไทยนะครับไม่ว่าท่านจะอยู่นะครับเชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนปัตตานียะลานราธิวาสนะครับตะวันออกตะวันตกนะครับภาคอีสานภาคกลางเราจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับแล้วก็ฟรีค่าจัดส่งด้วยทั้งแผงนะครับทั้งแอร์ต่างๆเราไปส่งให้ถึงบ้านเลยนะครับมูลค่าเลยนะที่ท่านประหยัดเงินค่าขนส่งไปได้นะครับ 2,000 บาทถึง 4,000 บาทนะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับคนที่สนใจเรื่องโซลาร์เซลล์นะครับดูคลิปนี้จบแล้วนะครับสิ่งแรกเลยนะครับที่พี่หมีแนะนำให้ท่านทำเลยนะครับก็คือเซฟเบอร์พี่หมีโซลาร์เซลล์ลงมือถือของท่านนะครับเบอร์โทรศัพท์พี่หมีโซลาร์เซลล์และทีมงานนะครับ 0809869999 0809869999 นะครับอย่าลืมนะดูคลิปจบปุ๊บนะครับบันทึกเบอร์มือถือลงมือถือของท่านเลยนะครับ 0809869999 นะครับสำหรับในวันนี้พี่หมีโซลาร์เซลล์และทีมงานก็ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับทุกคนครับ